ดูดวงชาวราศีมีน นะครับ โชคลาภ ในเดือนกุมภา ครับ รวยเงินล้านครับเราจะไล่แต่ละวันครับโชคลาภของคุณเป็นอย่างไรในเดือนกุมภา ครับแต่ละวันมีอะไรบ้างเกิดขึ้นบ้าง ตำแหน่งดวงชะตาที่เกิดขึ้นนะครับผม สำหรับชาวราศีนี้เป็นยังไงบ้าง ครับมาทางด้านเรื่องโชคลาภ ครับผมโชคลาภที่จะเกิดขึ้นใน อำนาจบุญบารมีวาสนาของท่านแต่ละวันท่านเอาไปปรับใช้ได้ นะครับผมตำแหน่งดวงชะตาของแต่ละเดือนครับหมอซันดูในเดือนกุมภา นะครับว่าเกิดอะไรบ้าง นะครับผมไล่ตั้งแต่วันที่หนึ่ง นะครับวันที่สองขออนุญาตเปิดไพ่ก่อนนะจ๊ะ วันที่สาม วันที่สี่ ห้า ครับขอห้าก่อนเดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะจ๊ะ นะครับผมวันที่หนึ่งตกตำแหน่งพระราชินีแห่งไม้เท้า บอกบอกถึงวันนี้ มองการไกล การพลิกเปลี่ยนแปรผันทางด้านเรื่องโชคลาภ ถามมีโชคลาภไหมวันที่หนึ่งยังไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับ วันนี้หญิงสาวผู้นำพาซึ่งการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นถ้าจะมีโชคมีลาภ จะซื้อวันนี้ ยังไม่ใช่นะ ถ้าติดต่อการโชคลาภเนี่ยจะซื้อเลขเสียงนำโชค ซื้อกับผู้หญิง นะครับจะมีการนำพามาให้แต่อย่าซื้อเองหรือฝากผู้หญิงง่ายกว่าแต่ถ้าท่านเป็นหญิงอยู่แล้ว นะผมนำพาซึ่งการเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับ วันที่สองอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองวันที่สองมีโชคมีลาภมีเงินทองมีบารมีมีวาสนา เทวดาส่งมอบเหรียญทองมาสู่ตัวท่านถือว่าเป็นวันที่ดี วันนี้มีโชคมีลาภอยู่เฉยๆเทวดาก็เอามาให้เพราะฉะนั้นวันนี้ฤกษ์งามยามดีทำอะไรก็ประสบความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาไม่หยุดหย่อน เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จครับวันที่สอง วันที่สามมีโชคครั้งใหญ่ พระราชาแห่งเหรียญโชคลาภครั้งใหญ่นะครับผมพระราชาเปรียบเสมือนผู้ชาย ครับถ้าจะติดต่อการงานการค้า นะครับโชคลาภของท่าน ครับผมเลขเสียงนำโชคติดต่อกับผู้ชาย ผู้ชายส่งมอบด้วยเหรียญทองรางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้านก็ได้นะเปิดไพ่ขึ้นมาใบนี้ เพราะฉะนั้นอะไรใหญ่ๆเงินก้อนใหญ่เกิดขึ้นนะครับในวันที่สาม วันที่สี่ตกตำแหน่งดาบสองไขว้ นะครับผมต้องเลือกต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบต้องเลือกต้องตัดสินใจอย่างหนึ่งวันนี้อยู่นิ่งๆจะมีโชคลาภเพราะฉะนั้นวันที่สี่ อยู่นิ่งๆไม่ต้องดิ้น พยายามวิ่งหาวิ่งทำให้มีโชคลาภให้ตัวเองเถอะอย่าเพิ่งทำอะไรอย่างนั้น อยู่เฉยๆให้อยู่นิ่งๆนะครับวันที่สี่ วันที่ห้า ราชสีห์มานอนซบตักมีความตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าโชคลาภครั้งใหญ่มีไหมต้องบอกว่ามีเพราะราชสีห์บ่งบอกถึงอำนาจบุญบารมีวาสนาเพศตรงข้ามจะเข้ามาสนับสนุนเพราะนั้นถ้าเพศตรงข้ามเข้ามาสนับสนุนวันที่ห้าถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี นะครับนะครับใครบางคนเข้ามานำพาซึ่งโชคลาภมาให้ นะครับ มาดูวันที่หกนะหมอซันจะไล่ให้ครบนะครับนะมียี่สิบแปดวันนะ วันที่หก วันที่เจ็ด วันที่แปด วันที่เก้า วันที่สิบ อ่ะมาไล่กัน วันที่หกตกตำแหน่งยาจกไม่ต้องเลยโชคลาภจบกันไม่มี วันที่หกไม่ต้องทำอะไร โชคลาภไม่มี นะครับผมวันที่เจ็ดอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองเปรียบเสมือนดังเทวดาเข้ามาส่งมอบให้ นะครับวันที่เจ็ด วันที่สองมีไหมมีเหมือนกันโชคลาภ นะครับถือเลยสองมือ นะครับโชคลาภมี มีแต่อาจจะต้องสังเกตให้ดีนะครับโชคลาภมาสองทิศสองทาง นะครับผมเกิดขึ้นในโชคชะตา วันที่เก้าเตรียมตัวโอกาสใหม่ๆเข้ามาวันนี้เป็นการเสี่ยงทายการมุ่งมั่นการพลิกเปลี่ยนแปรผัน นะครับวันที่เก้าวันที่สิบนะครับโชคลาภต้องมาต่อการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีท่านต้องสู้ถ้าจะเอาโชคลาภต้องออกไปสู้ นะครับวันที่สิบ วันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับผม สิบเอ็ดเด็กน้อยนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาการพลิกเปลี่ยนแปรผัน นะครับผม วันที่สิบสองมีดดาบปักเต็มตัวไม่มีโชคลาภปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า วันที่สิบสามโชคเข้ามาจัดหนักจัดเต็มสิบเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตา วันที่สิบสี่เด็กน้อยนำพาซึ่งถ้วยทองเพราะฉะนั้นจะทำอะไรให้ซื้อกับคนอายุน้อยกว่า วันที่สิบห้านับในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินนับโชคของท่านเข้ามายากเหลือเกิน ดูวันที่อะไรนะสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ครับผม สิบหกโชคลาภนะผมเข้ามาครั้งใหญ่รายได้สูงเป็นพิเศษอำนาจบุญบารมีพระสิบห้า สิบเจ็ดการพลิกเปลี่ยนแปรผันโชคลาภมีไหมมีเข้ามาการเปลี่ยนแปลงแบบว่าจากไม่มีก็จะกลายเป็นมีจากมีกลายเป็นไม่มีก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องดูสังเกตโชคชะตาของท่านเฮ้ยมันกำลังจะเปลี่ยนไป ครับกำลังดีๆอยู่เฮงๆอยู่เปลี่ยนก็ได้นะเพราะฉะนั้นขอทำนายทางด้านบวกแล้วกัน แล้วผมจะเปลี่ยนไปทางด้านดีๆโชคลาภ สิบแปดวางแบบแผนโชคลาภมองไปให้ไกลโชคลาภกำลังจะเข้ามาจากแดนไกล สิบเก้าตกตำแหน่งความอึดอัดอดทนอดกลั้นโชคลาภโดนปิดกั้นกับใครบางคน ยี่สิบกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากทวยเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะผม ขอพรนับสิ่งต่างๆไปนั่ง ขูดเลขก็ได้ โชคลาภเข้ามาจากการเสี่ยงทายจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับ มาดูยี่สิบเอ็ด หมอซันไล่ว่าถูกมาเนี่ย ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสองนะผมนั่งอยู่นิ่งๆเลยไม่มีโชคลาภปัญหาต่างๆให้นิ่งเฉยนะปัญหาต่างๆเข้ามานะผม ยี่สิบสองชิงไหวชิงพริบเล่เหลี่ยมเล่กลเพทุบายนะโดนแบบนี้มีโชคลาภไหมโอ้โหมันจะโดนขัดนะผมสามสามออกสี่สี่ออกสามสามสองอย่างเงี้ยโดนขัด ถึงไหนแล้ว ยี่สิบสาม นะผมเปียวิลปีศาจหมู่มารนางมารร้ายเข้ามาจัดหนักจัดเต็มโชคลาภไม่มีแต่ต้องระวังด้วยซ้ำว่ามันจะทำให้เราเจ็บปวด หรือหรือโดนเดินปัญหาต่างๆเข้ามาปะทะกับเราเราไม่เอา ครับไม่ยุ่งกับใคร ยี่สิบสี่มีดดาบปักตรงกลางใจเจ็บปวดรวดร้าวกับปัญหาต่างๆยี่สิบห้าไม่มีโชคไม่มีลาภโดนปิดโดนกลั่นแกล้งยื้อแย่งแก่งแย่งชิงดี นะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะผมยี่สิบแปดโชคลาภเข้ามาทุกทิศทุกทาง จะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่ สามสิบตกตำแหน่งหนึ่งถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาได้รับถ้วยทอง สามสิบ เอ้ยไม่ใช่ดิ เท่าไหร่นะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาห์ข่าวมงคลได้รับถ้วยทองนะครับ นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ครับผมโชคลาภเข้ามาตำแหน่งครอบครัวครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขให้ครอบครัวนี่แหละ อิ่มหนำสำราญแล้วจะมีโชคมีลาภ นะครับโอเคครบแล้วนะครับ ราศีกุม นะครับราศีกุมสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จร่ำรวยนะครับท่านใดจะดูดวงแบบนี้นะนะครับหมอซันไล่แบบนี้ได้เห็นเฉพาะไพ่นะจ๊ะ ครับ นะครับเห็นเฉพาะไพ่นะครับไล่ดูโชคลาภแบบนี้ นะครับสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับไล่ทั้งหมดยี่สิบแปดวันหมอซันก็ไล่ให้ นะครับตำแหน่งยี่สิบแปดวันสองร้อยบาทเท่านั้นส่งคลิปให้ ครับท่านใดสนใจนะครับดูทางด้านเรื่องโชคลาภหมอซันส่งคลิปให้สองร้อยบาทเท่านั้น นะครับส่งคลิปให้นะครับ อ่าเป็นเดือนนะครับ ไล่เป็นเดือนจะได้ชัดเจนมากกว่า นะครับขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายครับ สวัสดีครับ